เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม บลีชเบรฟโซล เช่นเคย อันนี้มีคนต้องการดูวิธีผูก ไอ ดี แล้วก็ออกแบบไม่หายนะฮะ แล้วก็เข้าใหม่ได้อย่างเงี้ย ผมเลยจะมาทำให้ดูแบบละเอียดและ ระหว่างทำจะไม่ตัดคลิปนะ จะตัดอาจจะตัดบ้างนิดนึง เฉพาะตอนโหลดเพราะว่ามันนานมากนะอันนั้นอ่ะ อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่งสมัครเมื่อวานเองนะฮะ <coughs> จะเห็นได้ว่าไม่มีตัวเลย มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกดาวอยู่แค่สี่ห้าตัวนะ แล้วก็ยังไม่ได้ผูก ไอ ดี ด้วย อันดับแรกครับ การผูกนะฮะ เราไปที่อ่าตรงกลางสุดเลยฮะ ผูก ไอ ดี ผูกบัญชี อืม มันก็จะมีขึ้นอยู่สองอัน นั่นก็คือ Google Play กับ KLab ไอ ดี Google Play ก็ผูกได้ง่ายๆ แต่ว่าตอนลบอาจจะแบบยุ่งยากหน่อย แต่จริงๆมันก็ลบไม่ยุ่งยาก แต่ว่ามัน มันได้แค่บัญชีเดียวอะ ถ้าเราเบื่อเราก็เล่นบัญชีใหม่ได้ แต่ว่ามันได้แค่บัญชีเดียว มันไม่เหมือนเมลอะเมลคือเรายังมี สามสี่ เมลมาเล่นได้ฮะ แต่ว่า Google Play ไม่ได้บัญชีเดียว โอเค เราจะ อันนี้เราจะผูกกับเมลนะฮะ โดยไปที่ KLab ไอ ดี ล็อกอินฮะ อืม มาเจอโฆษณาอีก เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อความเร็วนะ เปิด Wi-Fi หน่อย โอเค ผมก็จะใช้เมลที่ว่าไม่ได้ใช้ ใช้เป็นอันนี้ฮะ เจ เอ วี วี เอ เจ สี่แปดสี่ เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ่อ ไปที่ลงทะเบียนใหม่นะฮะ ขออนุญาตนะ ขออภัย เมื่อกี้กดผิด ไปที่ลงทะเบียนใหม่ ปั๊บ มันก็จะขึ้นอีเมลว่าเราจะเอาอีเมลไหน เราก็ต้องเอาอีเมลที่ว่ายังไม่ได้ผูกนะ อีเมลที่ผูกแล้วก็ต้องไปลบก่อน ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาผูกนะฮะ เดี๋ยวผม แปะลิงก์วิธีการลบเมลไว้ให้ใต้คลิปนะ ใส่ไป เมลที่ว่าเราจะเอามาผูกใน ไอ ดี นี้นะฮะ ฉันไม่ให้ ฉันไม่ใช่โปรแกรม โอเค กรุณาเลือกภาพที่มีปล่องไฟนะฮะ เฉพาะปล่องไฟ อันนี้แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะ ปั๊บ จากนั้นมันจะบอกว่ามันจะส่งขั้นตอนต่างๆไปที่เมล เมลนี้นะฮะ แล้วเราก็ กดพับหน้าไป แล้วเราก็ไปที่เมล Gmail ค่อยอยู่ไหนนี่ นี่ จากนั้นก็ไปที่ เจ เอ วี จะมีหลายเมลหน่อยเพราะผมเอาไว้เล่นเกม ก็คือเมลนี้เลย ขอบคุณสำหรับการลงทะเบียนกับ KLab ไอ ดี กรุณาเข้าลิงก์ด้านล่างเพื่อเสร็จขั้นตอนการลงทะเบียน ก็เข้าไปเลยครับ ลิงก์มีอายุครบแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ เสร็จแล้วมันก็จะให้เราสมัครนะฮะ กรอกข้อมูลของคุณจำเป็นต้องระบุ ข้อมูลทุกช่อง ช่องที่ต้องระบุฮะ เพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต เราขอแนะนำวิธีดังนี้ หนึ่ง ตั้งรหัสผ่านให้แตกต่างจากที่คุณใช้บริการแอปพลิเคชันอื่นๆ ตั้งรหัสผ่านให้ซับซ้อนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค ใช้เป็น ไอ ดี ของผมนะฮะ เจ เอ วี วี เจ สี่แปดสี่ แอท จีเมล ดอท คอม ตั้งรหัสผ่านครับ เอาเป็นรหัสผ่านอะไรดี สองหนึ่งสองสองสองสี่ ดีกว่า สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก โอเค ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก วันเกิด วันเกิด เอา เดี๋ยวเอา เอาเป็นวันเกิด เอาเป็นวันเกิดของ ของน้องแล้วกัน จะได้แบบ ของน้อง ของน้องนั่นแหละ ไม่บอกกับน้องไหน จะได้แบบจำง่ายๆหน่อย เพศหญิงฮะ ภาษา ภาษาไทย โอเค ยอมรับข้อกำหนด ฉันไม่ใช่โปรแกรม หัวก๊อกดับเพลิง มันจะให้เราหาหัวก๊อกดับเพลิงครับ จากนั้นกดยืนยัน รำคาญไอ้ตัวนี้มากเลย เพราะมันเกะกะ กดออกไม่ได้ด้วย จากนั้นก็กดลงทะเบียนฮะ อันนี้เป็นตัวยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องตรวจสอบนะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าสำหรับ ข้อมูล ไอ ดี เรา อีเมลนี้ รหัสผ่านนี้ วันเกิดนี้ เพศนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าคิดว่าใช่แล้วก็กดลงทะเบียนไป การลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนเชื่อมต่อ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์กรุณากดปุ่มล็อกอินด้านล่าง ล็อกอิน จากนั้นเชื่อมต่อและ เปิดแอปพลิเคชัน นานจังเลย โห มันให้เข้าใหม่เลย <coughs> แต่เข้าใหม่ก็ไม่น่าจะทำใหม่แล้วนะ น่าจะกดเชื่อมไปเลย เพราะว่า ข้อมูลการทำอ่ะมันอยู่ใน
ブリーチ
ในเว็บเมื่อกี้แล้วไง
ブレイブソウルズ。
น่าจะกดเชื่อมได้เลยนะ แล้วก็มาเข้าใหม่ครับ ที่ผูกผูกบัญชีใหม่ KLab ไอ ดี ใหม่ ล็อกอิน แต่ครั้งนี้สำเร็จแล้วฮะ จากเมื่อกี้เราก็กดเชื่อมต่อแอปพลิเคชันไปเลย ยืนยัน โอเคครับ อันนี้เสร็จขั้นตอนการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นผมจะ บอกวิธี ว่าออกยังไงถึงจะไม่หาย แล้วก็ เข้ายังไงนะฮะ <coughs> จริงๆมันมีหลายวิธี แต่อันนี้ของผมคือเลือกที่จะปิดเกมออกมา บอกวิธีธรรมดาที่ว่าชัวร์ๆก่อน แต่อันนี้จะลำบากกว่าวิธีอื่นนิดนึง คือเราออกมาจากหน้าเกมแล้วนะฮะ เรากดลบเกมเลย เราไม่ต้องไปกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นก่อนหน้านี้นะ อย่างในคลิปเลย ไม่ต้องกดอะไรเลย กดลบเกมทิ้งไปเลย โอเค ผมกดลบไปแล้วนะ จากนั้นผมจะไปโหลดใหม่ อันนี้เป็นวิธีที่เข้าใจง่ายนะ ชัวร์ด้วย โอเค กดติดตั้ง รอดาวน์โหลดสักครู่ฮะ <coughs> ช่วงนี้หน้าหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนฮะ ปรับตัวมากันไม่ทันเลย เช้าเช้าหนาว บ่ายๆร้อน โอ้โห ร่างกายแข็งแรงแต่ก็ยังจะป่วย ยังมีกระแอมกระแอมอยู่นะช่วงนี้ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ แต่ว่ายัง ยัง ยังไม่ได้ติดตั้ง กำลังติดตั้งก่อน แป๊บหนึ่ง อาจจะมีแหลกๆหรือว่าช้าบ้างนะ เนื่องจาก เปิด Wi-Fi อัดคลิป แล้วก็ ปิดแจ้งเตือนด้วย หลายอย่างรวมกัน เปิดแอปครับ กดเข้าไปใหม่ เรามาดูกันว่าจะหายไหมนะ อีเมลที่เราสมัครไว้เมื่อกี้จะ
あれからお化けはびくとも。 ブリーチブレイブソウルズ。
ก็หลังจากเข้าหน้าเกมมาแล้วเสียงก็จะดังมากนะ เพราะว่าไม่ได้ลดเสียงในในฉากนี้ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดไง ก็เลือกครับ เลือกเหมือนเดิม เลือกตอนเข้าแหละ เอเชีย แล้วก็ภาษาไทย เลือกให้ตรงกับ ไอ ดี ที่เราผูกด้วยนะ
ブリーチブレイブソウルズ。
ครับ หลังจากเปิดเกมมาแล้ว จากนั้นให้เรากดไปที่เมนูฮะ แล้วก็ผูกบัญชี รอแป๊บหนึ่ง ของผมก็จะมี อ่า Google Play สอบถามก่อนว่า ว่า ว่าจะโหลดของ Google Play ไหม ของผมก็ตอบไม่ฮะ เพราะว่า เราจะเข้า Grab ไอ ดี เอ้ย KLab ไอ ดี หรือว่า ไอ ดี ที่เพิ่งผูกเมื่อกี้นะฮะ ก็ เอาละฮะ จากนั้นมันก็จะให้เราใส่ข้อมูลอีเมล อันนี้ถ้าผมกดปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อทันทีนะ แต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นฮะ ผมจะ เออผมจะทำใหม่ให้ทุกคนได้เห็นกัน ใส่อีเมลเมื่อกี้ฮะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านอะไรวะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก ฉันไม่ใช่โปรแกรม จากนั้นมันจะให้เราเลือกรถยนต์ หนึ่ง สอง สาม เอาอะไรเนี่ย เลือกภาพที่มีรถยนต์ โปรดตรวจสอบรูปภาพใหม่ อะไรของมัน อ่าหลังจากกดเสร็จแล้วนะฮะ ให้กดล็อกอินเลย มันจะส่งรหัสไปที่อีเมลของเรา แล้วก็ไปกดที่อีเมลของเราฮะ ปึ๊บ เออ อันนี้รหัสส่งมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เอารหัสที่มันส่งมาไปใส่นะฮะ หนึ่งเก้าห้าสองศูนย์ศูนย์ ใครดูคลิปนี้แล้วจะไปหากดรหัสผมนะ เพราะผมเปลี่ยนรหัสเรียบร้อย ล็อกอิน เปิด
จากนั้นกดอ่าตกลงฮะ
ครับจากนั้นกดโอเค โอเคนะฮะ แล้วก็กดโอเคอีกที เพราะว่ามันจะถามเราว่าเราจะเล่นเซฟดาวน์โหลดจริงไหม ถ้าเล่นเซฟดาวน์โหลดเซฟ เซฟที่ยังไม่ได้เล่น หรือกำลังจะเริ่มเล่นนั้นอ่ะจะหายไปนะ แล้วก็เอาเซฟดาวน์โหลดมาเล่นฮะ มันก็จะถามเราว่าต้องการดาวน์โหลดข้อมูลไหม แล้วก็กดใช่ครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะยาวนานมากๆ ผมจะขออนุญาตตัดคลิปก่อน ฝ่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นานมากฮะ
เอาละครับหลังจาก
เอาละครับหลังจากเราโหลดเสร็จแล้วครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าเกมหน้าแรกเลย
การดาวน์โหลดมาอย่างยาวนานนะ ตอนนั้นคือผมบันทึกคลิปไม่ได้จริงเพราะว่ามันนานมาก
ผ่านการดาวน์โหลดมาอย่างยาวนานแล้วก็นานมากๆด้วยฮะ
มันก็จะกลับ
เนี่ยฮะ ผมก็จะสามารถเข้า ไอ ดี เมื่อกี้ที่ว่าเพิ่งลบเกมออกไปได้
หน้า ไอดีเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ไอ ดี ผมกลับมาแล้วทั้งที่
โดยที่ ไอ ดี ยังอยู่นะฮะ ไอ ดี ยังไม่หายเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการ
อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง
อ่าออกจากเกม
หนึ่งในวิธีการออกจากระบบ
ออกอย่างปลอดภัยและเข้าใหม่ได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
เข้าใหม่ได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
ข้อสำคัญเลย
สิ่งสำคัญเลยคืออย่าไปกด
ห้ามกดคำว่า log out สีแดงๆของ
คำว่า log out เด็ดขาด
KLab ไอ ดี เด็ดขาดนะ กดปุ๊บ มันจะไม่ log out แล้วเวลาเราลบเกมคือมันจะหายนะฮะ อันนี้คือไม่ดีเลย
เข้ามาแล้วนะ เพิ่งเข้ามาแล้วก็จะออก
อันนี้ก็สำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งวิธีนะ ซึ่งผมก็มีอีกวิธีหนึ่ง มันก็จะไม่ยุ่งยากเหมือน ลบเกม แต่วิธีนี้คือการลบข้อมูลเกมนะฮะ หลังจากกดพับหน้ามาแล้วก็ กดไปที่เกม ในโทรศัพท์ของผมอะมันจะแบบเข้าได้ง่ายหน่อย กดไปที่ข้อมูลแอปนะฮะ บางเครื่องอาจจะต้องไปเข้าตั้งค่าตรงที่หัวมุมข้างบนประมาณนี้ แต่ของผม แต่ไงก็ได้ให้หาหาทางเข้ามาที่ข้อมูลแอปให้ได้ จากนั้นการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล กดล้างเคสฮะ แล้วก็ล้างข้อมูล มันก็จะคำนวณให้เรา พักหนึ่ง แป๊บหนึ่งแหละ คำนวณอยู่แป๊บหนึ่ง หลังจากคำนวณเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นศูนย์ ยังไม่ขึ้นนะฮะ รอแป๊บหนึ่งฮะ โอเค ขึ้นศูนย์แล้วฮะ ออกครับ ไปที่หน้าของมัน จากนั้นกดเข้าไป
ブリーチブレイブソウルズ。行くぜ。
เหมือนเดิมครับ เปิดคลิปมาเมื่อกี้เสียงดังมาก เพราะว่า ยังไม่ได้ลดเสียง เอเชียครับ ภาษาไทย มันก็จะเข้าสู่หน้าเกมอีกครั้งหนึ่ง
ブリーチブレイブソウルズ。
ครั้งนี้ก็ทำการเข้าเกมเหมือนเดิมครับ กดที่ผูกบัญชีครับ เมนูแล้วก็ผูกบัญชี อันที่จริงเราจะเอา ไอ ดี ไหนใส่ก็ได้นะ แต่อันนี้ผมเอา ไอ ดี ที่ว่าสมัครเป็นตัวอย่างใส่ไว้ให้ KLab ไอ ดี Login มันก็จะเข้ามาสู่ KLab ไอ ดี นะ แต่ของผมอ่ะมันจะมีขึ้นไว้เพราะว่า เราจะเพิ่งทำกันไปเมื่อกี้ไง แต่ผมจะไม่กดเชื่อมต่อทันที จะกดทำใหม่ ให้ทุกคนได้เห็น อืม ไอ้ ดูมัน ออกจากระบบฮะ กดที่อีเมล เจ เอ วี จากนั้นใส่รหัสผ่าน สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก ฉันไม่ใช่โปรแกรม ยานพาหนะฮะ ในนี้มีอยู่ สองสาม จุด โอเค รถประจำทาง ถึงแม้ว่ามันจะเหลื่อมมาหน่อยเราก็ต้องกดนะฮะ ไอ้รถประจำทางเมื่อกี้ ไปที่ Gmail ครับ เพราะว่ามันส่งรหัสยืนยันชั้นที่สองมา จริงๆเราจะไม่ไม่เอารหัสยืนยันสองชั้นก็ได้นะ แต่ว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนแฮ็ก ไอ ดี ได้นะ แปดห้าเจ็ด ห้าสามสาม เอาหรือว่าเราจำผิดวะ แปดห้าเจ็ดห้าห้าสาม เอ่อ แปดห้าเจ็ดห้าห้าสาม เอาอืมครับ มันก็น่าจะรวนจากการกดผิดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรากรอกใหม่ เจ เอ วี สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก ฉันไม่ใช่โปรแกรม ทางม้าลายเยอะมาก รถยนต์ ก็กดถูกแล้วไม่ใช่เหรอ รถยนต์ อืม มันจะส่งรหัสยืนยันชั้นที่สองมาให้ไปดู หนึ่งหนึ่งแปดสามเก้าห้าฮะ ครั้งนี้ต้องไม่พลาด หนึ่งหนึ่งแปดสามเก้าห้า ล็อกอิน เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน กดเปิด ครับ แล้วมันก็จะถามเราว่านะฮะ อ่า มีเซฟผูกกับบัญชีอยู่ใช่หรือไม่
นั่นเอง
ถามถามประมาณว่าเราจะเล่นเซฟที่เพิ่งโหลดมาไหม ถ้าเล่นก็กดตกลง
แทนที่เซฟใหม่ที่กำลังจะเล่นนะ กดตกลงฮะ
หลังจากตกลงมันก็จะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าต้องการจะลบเซฟที่ยังไม่ได้เล่นนี้ไหม
ครับ จะเล่น
หมายความว่า
อันใหม่
อันที่เรายังไม่ได้เล่นอ่ะอันที่เพิ่งเข้ามาใหม่
เลย
อันที่ไม่ใช่อันดาวน์โหลดอ่ะ
ที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ย จะหายไปเซฟที่เราโหลดมามันจะมา
อันที่ไม่ใช่โหลดเซฟอ่ะอันนั้นอ่ะ เออ เราจะไม่เล่นอันนั้น เราจะเล่นอันที่โหลดเซฟ
ลงไป
เพราะฉะนั้นกดตกลงอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
จากนั้นเหมือนเดิมครับ รอมันโหลด ซึ่งนานมาก ซึ่งผมก็จะตัดคลิปอีกเหมือนเดิม
ブリーチブレイブソウルズ行くぜ。
น้อง ครับหลังจากโหลดเสร็จแล้วครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าเกม เซฟเดิม เซฟเมื่อกี้ได้อย่างปลอดภัยเลย และนี่จึงเป็นวิธีการเข้าออก ไอ ดี อย่างปลอดภัยถูกวิธีและ ไอ ดี ไม่หายอย่างแน่นอนนะฮะ ครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วทุกคนสงสัยอะไรหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ลองเม้นต์กันเข้ามาดูนะครับ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบกันดูว่าปัญหานี้แก้ไขยังไงเนาะ ไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ